เด็กๆนั่งเล่นของเล่นอยู่ตรงนี้ก่อนนะลูก เพิ่งเลิกเรียนมากลับมาเหนื่อยๆ เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวก่อนนะคะ
แม่ครับ ก้นจะถึงแล้วครับ รบกวนหยิบบ่อเรานั่งให้สองได้ไหมครับ
ได้จ้า เดี๋ยวแม่หยิบให้ค่ะลูก
โอเค โอ้ และของของนี่และของนี่และของ ดีขึ้นเยอะ สบายตูดขึ้นเยอะเลยนะ
รักกันนะคะเด็กๆ ของเล่นทุกๆอย่างแบ่งกันเล่นนะ
โอเค อยากทำแรงของเล่นหนูจะหล่น ดูสิของเล่นหนูหล่นหมดเลย
กวยจับยวน หมูยออุบลเสร็จแล้วจ้า พร้อมทานหรือยังคะลูกๆ
น้องอย่าทำเดี๋ยวพี่ตก น้องอย่าทำเดี๋ยวพี่ตก จะจบแล้
Three, two,
ว
one.
อ้ายแม่คะ เจ็บครับ อ้ายอ้ายอ้ายเจ็บ
น้องสองเป็นอะไร
โอ๊
โอ้ยเจ็บตรงไหนบ้างนี่
ย โอ๊ย
พี่หนึ่ง เจ็บตรงไหนบ้างลูก ถลอกเลย แดงเลย เจ็บตรงไหนอีก ให้ดูแขนสิ โอ้ย แม่บอกแล้วไงว่าอย่าหยอกกันให้นั่งเล่นกันดีๆทำไมถึงซนล่ะลูก นี่แหละไม่เชื่อฟังแม่น่ะ พี่หนึ่งมาช่วยน้องหน่อยแม่จะพาน้องไปหาหมอ เดี๋ยวแม่ยกหัวกันแล้วกันนะไม่หนักเท่าไหร่ น้องหนูช่วยยกขานะคะ ยกได้ไหมลูก พี่หนึ่งช่วยยกก้นแล้วกันลูกไหวไหม
โอ้ย ไม่ไหวหรอกแม่ ปล่อยน้องนอนตรงนี้แหละ
น้องๆอย่าเลียนแบบพฤติกรรมที่ไม่ดีของน้องสองนะคะ